ไปลงอีกช่องหนึ่งมา ตามไปดูได้ <laughs> เดี๋ยวพี่แท็กไว้ กินกับ คอนเทจชีส แล้วก็อันนี้ แล้วมันหมดแล้ว กระปุกจึ้งหนึ่ง 125 บาท หมดแล้ว แล้วที่เหลือก็เลยแบบ จะมากินกับน้ำพริก น้ำพริกของลุงโคโค่ กินกับน้ำพริกก็ได้ ในเมื่อ น้ำหมด อร่อย น้ำพริกลุงอร่อยมาก น้ำพริกปักษ์ใต้ น้ำพริกผัดกุ้งแห้ง อร่อยมาก กินน้ำพริกกับไข่ อร่อย ลุงทำน้ำพริกอร่อยมาก จริงๆ นะ ลองกินกับหัวหอมดู จะเข้าไหมเอ่ย เพราะหัวหอมมันจะออกหวานๆ อร่อย อร่อยมากทุกคน มันจะมีความแบบกรึบๆ กุ้งกันด้วยนะ อร่อย อร่อยมาก อร่อยจริง